นี่ขนาดกล้องโทรศัพท์ผมไม่ชัดนะนี่ ยังเห็นเลยดาวนี่ด่างจริงด่างเทียมหยัดแม่แล้ว ด่างค่ายราคาแม่สี่ห้าพันไม่เอาหมู ถ้ากูมีตังค์กูเอาเลยนี่ กูไปค่ายมันไปเลี้ยงต่อนะ ถ้ากูนะกูไปเลี้ยงต่อให้เยอะใช้ตึงค่ายหมื่นสองหมื่นเพื่อ นี่ครับ ลายด่างจากต้นเลยนะผม ด่างเกินร้อยนะครับด่างด่างแบบนี้ เดี๋ยวนี่ขึ้นขึ้นไปเลยนะขึ้นจากก้านไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เลยใต้ใบ ก้านต้นมัน เพื่อนๆว่าสี่ห้าพันแพงไหมครับ ต้นนี้ผมผมว่าไม่แพงนะ ถ้าคนใจมันรักอ่ะ แต่ของแบบนี้มันต้องรอเวลาเดี๋ยวมันก็ต้องเจอคนที่ว่า ของจริง เพื่อนๆแลเลยครับผม เดี๋ยวหาว่าผมมุสาโบมุสาวาทา ก็มาต่อได้ไหม นี่ของ ของเพื่อนเขา ต้นด่างลงต้นนะครับผมนี่ถ้าด่างจริงครับผม ไม่ต้องแลอะไรมากครับผม ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับเพื่อนแลสาวๆเลย นี่ถ้าวางไว้หน้าบ้านผมรักแล้วเนี่ย
อดใจไม่อยู่นะ
โอ้ย ใช่ ไหนดูด่างทั้งก้านทั้งใบ เจ้าของก็ด่างคนก็ด่างครับ นี่ถ้าของผมนี่ผมขายห้าสิบบาทเอง ผมร้อนตังค์ ด่างทั้งก้านทั้งใบนะทั้งต้นครับ ถ้าออกผลลูกก็ต้องด่างครับผมถ้าลายลงก้านแบบนี้รับรองด่างแน่นอนครับ ด่างเหลืองด้วยครับดูแลง่ายด้วยครับด่างเหลือง ด่างเหลืองดูแลง่ายกว่าด่างขาวนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับผมใบใหม่กำลังจะแทงแล้วครับผม หลอดใหม่ขึ้นแล้วครับผม มันอยู่ที่คุณดูแลด้วย ของแบบนี้ถ้าคุณปล่อยละเลยก็ ใบเสียหมดนี่ก็ใบมันเริ่มจะนี่แล้วเห็นไหม ดูแลเยอะไปก็ไม่ดีนะผมช้ำน้ำช้ำน้ำเขาเรียก เดี๋ยวมึงอย่าจะรูปรูปน้ำตรงวันไว้ละ ใบมะนาวไว้ มาจริงดูดูแลเยอะเกินไปตายกูสิจริง นี่มาสวยนะครับ อืมดูก้านครับผมเห็นไหมก้านมันจะเป็นเหมือนกับใบเลยครับ ถ้าว่าจุด มันจะเป็นจุดแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนดูนะเห็นไหมโอ้เจ็บไหมกล้องกู กล้องกูมัน ตาฟังเนี่ย อืมไงเพื่อนดูเพื่อนเร็วไงไหม ไงดูไหมเหมือนกับใบเลยครับผม ก้านมันก็ต้องเหมือนกับใบครับผม ถ้าลายเป็นขีดก็คือว่าตรงใบมันก็ต้องเป็นขีดครับผม นี่คือด่างจริงนะผมด่างลงต้นเลย อืมนี่ครับผม ประมูล เริ่มต้น หนึ่งพันบาท อืมใครให้ ประมูลมาครับผม อะไรหยัดแหม่มสวย ลายไอศครีม กล้วยแดนใต้ สวยไหมเนี่ยเนี่ยดัง นี่ครับเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไอ้ด่างตรงขีดนี้ไหมครับนี่ครับนี่คือลายด่างนะครับผม นี่ครับผมก็มาเท่าไรไหม แต่ถ้าสร้างห้องได้เลยครับ สร้างสร้างห้องหนึ่งหนึ่งได้ครับผม นี่เพื่อนเลยไหมนี่นี่คือด่างนะครับผมเห็นไหม แต่ถ้ามันเป็นด่างขาวใช่ไหมถ้าด่างขาวไอ้ตรงเนี้ย มันก็ต้องขาวนะครับผม นี่ไอ้ตรงที่ผมชี้นะครับมันมันต้องเป็นสีขาวด้วย ใช่แต่นี่คือมันด่างเหลืองครับ นี่ครับเห็นไหม มันจะมีด่างเขียวใช่ไหมเหมือนกัน ใบเขียวก็คือว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเขียวครับผมแล้วก็มันจะมีเหลืองด้วยครับ นี่เหลืองใช่ไหมเหลืองเหลืองมันเยอะอ่ะ ผมไม่เลยอีกอีกต้นให้เลยชัดๆเลย วันนี้ผมไม่เลยชัดๆเลยครับ <coughs> นี่ยังไม่ด่าง อันนี้คือด่าง ลายหินอ่อน ก็เลยก็เหมือนกับ ลายอะไรวะที่ว่าด่างเรียกไม่ถูกหรอ แต่มันจะเป็นลายหินอ่อนมันก็ไม่น่าจะ เต็มร้อยแต่นี่ด่างจริงๆก็ด่างทั้งก้านด่างทั้งใบ ต้นเนี้ยสวยมาก อืมเห็นไหมครับ นี่ด่างจริงๆครับ นี่ครับ นี่ นี่ถ้าคนดูไม่เป็นนี่เอาตะ ก็ไม่ด่างแต่นี่ด่างจริง ตอนแรก อันนี้เขาตัดไงเขาตัดใหม่ไงตอนแรกต้นใหญ่เลยโคตรสวย ต้องตัดถ้าไม่ตัดมันก็ตายครับ ใบมันไม่ขึ้นไงมันขดอยู่ นี่นะผมเดี๋ยวผมให้ดูต้นนะเพื่อนๆ ให้ดูก่อนนี่ครับ อันนี้หน้าเป็นกล้วยป่า กล้วยป่านะกล้วยป่ากล้วยป่านี่นะ ช่วยกันกดติดตามด้วยผมกดไลค์กดแชร์กดซับซับไข่ กดหัวแม่โป้งให้ด้วยนะ ผมหามาตั้งแต่เริ่มเล่นกล้วยกล้วยกล้วยด่างเพิ่งราคาแพงๆอ่ะผมยังหาไม่เจอเลย เออด่างจริงจริงไม่รู้ครับดูครับเพื่อนดูเอา สวยมากครับด่างแบบนี้สวยมาก ต้นก็ด่างนะครับผมต้นมันก็จะเป็นจุดนะครับผม แต่นี่มันยังมองไม่ชัดครับผมโทรศัพท์ผมกล้องขี้ไร้ครับผม ถ้าด่างไม่จัด ต้นของผมมันจะมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกับต้นสีเหลืองอะด่างจัด นี่อันนี้อันนี้อันนี้มันต้นมันยังเล็กอยู่ครับมันดูดูยากเพราะมันเป็นกล้วยป่าไง กล้วยแดนใต้ ของภาคใต้ครับผม หายากนะผมไม่ค่อยมีหรอก
ไปนอนมีห้ายะ
อืมหายากไม่ค่อยมีนะนี่ถ้าคนดูไม่เป็นห้าเป็นกล้วยขี้โรคละจริง ด่ามาทอดไหม ของกูมีกันนะเนี่ย หลายเนี่ยนะเหลือมนู่นนะ
ตอนนี้ช่วยอย่างไรนะจะบอกให้
อืม
การเที่ยว ทำมันใหญ่โอ้ย
ทำเยอะมันเห็นชัดมั้ยเนี่ย
อืม
เนี่ยก้านก้านก้านเนี่ยไอ้ร่องก้านเนี่ยก็จะเป็นลายเหมือนนี้นะครับผม แต่มันมองไม่ชัดครับกล้องกล้องผมมันไม่ดีครับ vivo มันจะไปสู้ iPhone เองครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ซื้อครับนี่ครับสีเหลืองต้นนี้ต้นนี้ เกินร้อยครับด่างเกินร้อย นี่เริ่มชัดเลยครับต้นมันเริ่มใหญ่แล้วตอนแรกมันต้นใหญ่นั่นแหละแต่ว่ามันหักไง นี่ครับเดี๋ยวเดินพาชมเลย เดี๋ยวผมจะดูต้นไหนที่ผมชอบอะ
ตากาดำมันอดมันแทงหยอดไม่เข้าอะ
เออ นี่ ต้นนี้สวยมาก นี่ลายแบบนี้นี่คือลายหินอ่อน